ที่เมืองนี้ยิ่งอ้วนยิ่งมีอำนาจสงครามแคลอรี่จึงได้เริ่มขึ้น โอ๊ย โอ๊ย ไอ้หยุดนะไอ้โจรขโมยแคล โอ๊ยเฮ้ย เฮ้ยเนี่ยขอทานวิ่งตามจับมันให้ฉัน
ถ้าวิ่งแคลอรี่ฉันก็หายเด็ก
ถ้าจับมันได้นะฉันให้ล้านแคล
ล้านแคล ไปดิ
จนแบบนี้วิ่งเร็วแฮะ
ไหนล้านแคลอ่ะ
กล้าที่จะหวังเนาะ
ฉันขอร้องล่ะฉันเบื่อความจน
เออ ก็ได้ที่บ้านฉันขาดคนใช้อยู่
ผลประกอบการของบริษัทไตรมาส 3ถือว่าไปได้สวยมาก
พอเรากำจัดตระกูลเมธาฟ้าแวบแวบแคลของเราเนี่ยก็ไหลมาเป็นเทน้ำเทไขมันเลย
หลานนี่คือความภาคภูมิใจของตระกูลพยัคฆาฟ้าเปรี้ยงเปรี้ยง
แน่นอนสิครับมันต้องดีกว่าตอนที่ลุงกบบริหารอยู่แล้ว
ฉันเอาน้ำมาให้ค่ะ
อีเลี้ยงไม่เชื่อง แกจะขโมยแคลหลานฉันเหรอ
เปล่าค่ะฉันแค่จะ นวดแขนคุณเน็ต
อย่าถือสามเลยครับลุงมันทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก
แคล
ไอ้เน็ตมันโคตรเห็นแก่ตัวเลยฉันว่าจะเอาแคลจากตู้เซฟมาใช้สักแสนแคลสักหน่อยแล้วค่อยฮุบบริษัทกลับจากไอ้หลานเวรนั้น
เรื่องกำจัดคุณเน็ตเนี่ยให้เป็นหน้าที่ฉันเถอะค่ะ
คนใช้เสือกไม่เข้าเรื่อง
ฉันรู้มากกว่าที่ท่านรู้อีกค่ะ วันนั้นในห้องเซฟ ฉันเจอแคลอรี่ปลอมจำนวนมาก เพื่อเอาบริษัทของคุณกลับมาร่วมมือกับดิฉันเถอะค่ะเพื่อเปิดโปงคุณเน็ต
เจ้าโห คุณแมวขนมมาให้ผมหน่อยดิผมหิวแล้วอะ
ยอมรับมาเถอะค่ะคุณเน็ตว่ามันคือแคลอรี่ปลอม
นี่คนใช้แกพูดอะไรของแกเนี่ย
ฉันส่งผลตรวจไปห้องแลบแล้วผลตรวจก็ตรงกันว่า เป็นแคลอรี่จากหมา
แล้วไงวะแกจะทำอะไรฉันได้
<laughs> ค่าปิดปาก10 ล้านแคลอรี่ไม่อย่างนั้นน่ะฉันจะส่งผลตรวจไปให้ท่านประธานาธิบดี
แกฉลาดนะ แต่แกยังฉลาดไม่พอ
<laughs> ทีนี้แหละหลานฉันจะได้รู้สักทีว่าคนใช้มันเลี้ยงไม่เชื่อง คิดเหรอว่าฉันจะร่วมมือกับคนแบบแก
เรื่องแคลอรี่ปลอมเนี่ยฉันกับลุงรู้กันมาตั้งนานแล้ว
ใช่ ฉันรู้มาตลอด และฉันก็ชอบมากด้วย
แค่นี้แหละที่ฉันอยากรู้
ใครเรียกประธานาธิบดี
ดิฉันค่ะ
มีอะไรคะคุณเจ้าโอ
แคลอรี่หมาค่ะ
แคลอรี่หมา ฉันขอจับคุณกบและคุณเน็ตเมคาฟ้าเปรี้ยงเรียงข้อหาผลิตแคลอรี่หมา
ปล่อยผมนะผมบริสุทธิ์
โอ้ยเดี๋ยวนี่นั่นตัวดี แกหลอกฉันเหรอ
ฉันไปทำอะไรให้แกวะ
เพราะฉันคือ เจ้าเมธาฟ้าแป๊บๆมาเพื่อล้างแค้นตระกูลของแกไงจับมันไป
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว ไม่ต้องจับฉันไปเอง